สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Cyclops ในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cyclops ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cyclops นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cyclops ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Cyclops ได้นั่นก็คือลานเซลอตเพราะว่าตัวละครลานเซลอตเนี่ยค่อนข้างพลิ้วนะครับเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างเร็วทำให้การที่เข้าไปล้วงแนวหลังหรือว่าการเอาตัวรอดของลานเซลอตเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับบวกกับตัวละคร Cyclops เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ขาตายนะเอาตัวรอดได้ค่อนข้างยากนะครับถ้าเจอตัวละครที่ล้วงโหดๆสักตัวหนึ่งเนี่ย Cyclops ก็เล่นได้ยากแล้วนะครับ แล้วตัวละครลานเซลอตเนี่ยก็ยังมี skill ที่สามารถเอาไว้หลบ skill ของ Cyclops ได้ด้วยนะครับทำให้ Cyclops เนี่ยไม่ค่อยชอบลานเซลอตนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Cyclops ได้นั่นก็คือคาดิต้าเพราะว่าตัวละครคาดิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่มี combo ค่อนข้างรุนแรงนะครับแบบประมาณว่า combo ชุดเดียวแล้วหายเลยนะแล้วก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ย Cyclops ทำได้ไม่ค่อยดีนะทำให้คาดิต้าเนี่ยเข้าถึง Cyclops ได้ง่ายนะครับจะดักรอก็ได้นะครับหรือว่าจะรอเพื่อนเปิดก่อนก็ได้เช่นกันนะบวกกับคาดิต้าเนี่ยก็มี skill ที่สามารถเอาไว้หลบ skill ของ Cyclops ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ที่หนึ่งที่มีต้านทาน ซี ซี หรือว่าจะใช้ skill ulti ก็ได้เหมือนกันนะครับทำให้คาดิต้าเนี่ยเอาตัวรอดได้ดีแล้วก็ง่ายกว่า Cyclops นะแล้วต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cyclops ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงสะเก็ดดาวมฤตยู แล้วต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Cyclops ไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกมงกุฎเหมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cyclops ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cyclops นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าแล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะเติมเกม Mobile Legends หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปนะทาง Richman Shop ก็ได้ทำโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับช่อง SarA9 ด้วยนะครับนั่นก็คือโค้ดส่วนลด สี่เปอร์เซ็นต์ และลดสูงสุดได้ถึง สองร้อย บาทเลยนะครับอย่าลืมเอาโค้ดนี้ไปใช้กันด้วยนะครับแล้วโค้ดนี้ก็มีจำนวนจำกัดนะใช้บนเว็บเท่านั้นนะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าครับและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ต้องบอกว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับ skin SpongeBob นะแถมยังเป็น skin แจกฟรีด้วยนะครับ skin นี้ แล้วเดิมๆผมก็ชอบเล่น Cyclops อยู่แล้วนะครับแต่ตัวละคร Cyclops เนี่ยมันก็จะติดปัญหาอยู่ในเรื่องของการเอาตัวรอดนะครับที่ถ้าเราเจอตัวละครที่ล้วงเก่งๆหรือว่าพิ้วเนี่ยเราจะเอาตัวรอดได้ค่อนข้างยากนะครับ มี flicker เนี่ยมันก็ช่วยได้แค่บางจังหวะนะ ถึงแม้ว่าจะเอาตัวรอดยากไปหน่อยนะครับแต่เรื่อง damage เนี่ยก็ต้องยอมรับนะเพราะว่า Cyclops เนี่ย damage ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับแถม cooldown นี่อย่างไวเลยนะครับแต่ละ skill แล้วช่วงต้นเนี่ยผมจะช่วยป่าเขาเอารีโทด้วยนะครับ buff ม่วงไม่อยู่งั้นก็เริ่ม buff ส้มครับ
No more fooling around. I gotta get back to work.
แล้วฉางเอ๋อเดินชิวจัด ฉางเอ๋อเขามั่นใจมากนะว่าไม่มีผมอยู่ในป่า เดินซะชิวเลย
That's scary. That's scary.
ป่าเขาได้หินนะครับ รีโทก็น่าจะไม่ได้ด้วยครับป่าเราไปบน
I need it!
เคลียร์รีโทก่อนครับ
Bring it on!
พยายามรีบเคลียร์รีโทนะที่ต้องรีบเคลียร์เนี่ยเพราะว่ารีโทค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ จะดักหรือว่าเดินผ่านเนี่ยมันก็ยากนะครับถ้าเกิดว่าอีกฝั่งเขายังมีรีโทอยู่ ตอนนี้เฟสลินน่าจะอยู่ buff ม่วงนะครับ
First bun, then patty,
และดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ตี
followed by ketchup, mustard, pickles, onions, lettuce, cheese, tomatoes, and bun.
buff ม่วงนะ แล้วหายไปไหนนะครับเฟสลิน อ้าวแล้วมีคนลึก
To the kitchen! Who's hungry? That's scary.
เต่าเกิดแล้วนะครับ
That's scary. The fun never stops as long as we have our imagination.
ต่อเลือดไปก่อนครับ skill เรา cooldown เร็วอยู่แล้วนะ ข้างล่างเราเสีย first blood แต่ได้คืนมาครับข้างล่าง ทูเขาเตะไปแล้วนะครับ mana ผมเหลือน้อยจัด เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนรอบนึง
Happy sponge.
อีกทีมน่าจะยังไม่กล้าเปิดเต่ากันนะครับ
I know of a place where you never get bored.
เฟสลิน เอา buff ส้ม เรียกเพื่อนไปเต่าก่อน
That's scary. And the way.
แองเจล่าเจ็บ เฟสลินตีเต่าแล้วครับ
No more fooling around. I gotta get back to work.
มีชูด้วยนะพุ่มซ้าย แล้วโดนซีซีขัดไปก่อนครับชู
Hand off the secret formula.
เดี๋ยวผมรอฉางเอ๋อนะ
I am a happy
เล่นต่อได้ครับ สบายเลยครับ Cyclops skill cooldown อย่างไว
way.
และฟิกหลบหนึ่งที จริงๆเมื่อกี้ถ้ารับไปก็น่าจะไม่ตายนะ แต่ก็ไม่แน่ครับปลอดภัยไว้ก่อน น่าจะไม่มีใครมาเต่าแล้วครับ
An ally has
ตอนนี้น่าออกดาบฉานะ
Did someone order a succuba?
ข้างล่างแองเจล่าอันติแล้วนะครับ ไปก่อนเลยครับมิยะ ได้มาสองครับถือว่าคุ้มได้ทั้งลมเขาแล้วก็นักยิง เลนกลางสองคน มีใครมาไหม
The Krusty Krab,
ชูน่าจะกลับไปบน
finest eating establishment
ถ้าไม่กลับก็น่าจะดักอยู่
That's scary.
แองเจล่าคนเดียวหรือเปล่า เรียบร้อยครับอยู่คนเดียว แต่จริงๆถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยไม่น่าจะเดินแหลมแบบนั้นนะ ไปเล่นบนได้นะครับ
Who lives in a pineapple under the sea?
รอเลยครับชูอยู่นี่ น่าจะต้องรออีกเวฟหนึ่งครับป้อมบนถึงจะแตก ข้างล่างเราเสียเกนเจอร์ไป แต่น่าจะเสียป้อมไปด้วยครับ เลนกลางมีเฟสลินมากัน เดี๋ยวเรารอเคลียร์ wave ครับแล้วก็ไปเต่า มียาล่องหนไปแล้วครับ ระวังนะเฟสลินเขามี ulti ได้มาสามครับไฟนี้ อย่างนี้เต่าสบายแล้วครับ แถมได้ stack ดาบฉามาอีกยี่สิบ
First bun, then patty,
ดันป้อมล่างต่อได้ครับ
pickles, onions, lettuce, cheese, tomatoes, and bun.
อ้าวแล้วมีย้ามาคนเดียว ลองหนแต่ก็ไม่รอดนะ เฟสลินก็เหมือนจะมาครับ แล้วก็ซีซีป่วนไปก่อน ตอนนี้ทีมเขาเล่นยากแล้วฮะ ป้อมล่างน่าจะได้นะครับ ชูเขาอยู่เลนบน มีฉางเอ๋อด้วยครับข้างล่างนี่โล่งเลย
The fun never stops as long as you have
มียะยังจะมาอีกนะ แล้วมาคนเดียวด้วยนะครับประเด็น ต่อไปออกโคมประธานพรก็ได้นะครับตานี้
That's scary. Did someone order a
และบนเยอะครับ
That's scary.
น่าจะได้ครับชู เราตามสุดอยู่แล้วครับ แต่ที่ผมค่อนข้างชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือเสียงเอฟเฟกต์ของ skin SpongeBob นะครับ ฟังแล้วมันเพลินจัดเลยนะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ
No more fooling around.
ulti แล้วครับมิยะ ยังไงก็ต้องจ่ายครับ ulti ถ้าไม่จ่ายก็ไม่รอดนะ
That's scary. The Krusty Krab,
และเหมือนว่าเลนบนเพื่อนจะ
the finest eating establishment ever established for eating.
โดน เล่นได้นะครับ เกือบจ่ายฟิกแล้วเมื่อกี้ ได้มาห้าคนแบบนี้จบเกมเลยหรือเปล่า แถมคลิปเรามาเพิ่มอีกชุดด้วยนะครับ แต่ดูจากเวลาแล้วน่าจะไม่ทันนะ เพื่อนก็ดูเหมือนจะไปเอาหลอดกันแล้วด้วยครับงั้นเราก็ไม่ต้องฝืนนะ
This isn't your average everyday darkness.
หลอดเรามาเลนล่างนะครับ
This is
ต้องมีคนขึ้นไปทำเลนบน
advanced darkness. That's scary.
แต่ต้องดูก่อนนะว่ามีใครขึ้นมาด้วยหรือ เปล่า
Who lives in a pineapple under the sea?
ถ้าเจอดักก็ไม่รอดนะครับ และผมเป็น Cyclops ด้วย
That's scary.
เห็นเฟสลิน เจอชูด้วยครับ ไม่รู้แหละผมจ่ายฟิกไว้ก่อนละ ระวังเขาทุบสวนนะ ตอนนี้ไม่มี flicker ครับ ผมจ่ายให้ชูไปแล้วนะครับด้วยความเคารพ เอาป้อมก่อนนะครับ หลอดเรายังมาไม่ถึงนะตอนนี้เราก็เล่นไปก่อน แต่พยายามอย่าตายนะ และได้มาสี่ครับเหลือเฟนลินคนเดียว ยังไงก็ไม่รอดนะ ทีมเราเข้าสามทางด้วยแถมมีหลอดมาอีกตัวหนึ่ง ถ้ากันได้นี่ก็โหดเกิน ต้องบอกว่า Cyclops นี่เป็นตัวละครที่เล่นได้เพลินมากๆนะถึงแม้ว่าจะเอาตัวรอดได้ยากไปหน่อย แต่ด้วยความที่ Cyclops เนี่ย cooldown skill ได้ค่อนข้างไวนะครับบวกกับมี passive นะครับทำให้ Cyclops เนี่ยใช้ skill ได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะ ตอนนี้ค่าสิบเจ็ดตายศูนย์แล้วก็ assist สิบสาม ทำ damage หกหมื่นห้าพัน ตีป้อม หนึ่งหมื่น แท้ง หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็เข้าร่วม fight เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าร่วม fight ตานี้เกือบร้อยเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.